สวัสดีค่ะ พิมพ์ค่ะ พิมยรัตน์ใหญ่ผา อดีตพนักงานบริษัทเอกชน ปัจจุบันเป็นเจ้าของศูนย์ เรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตร เครือข่ายศพกด้านปศุสัตว์ และเป็นเจ้าของฟาร์มบ้านสวนซีซ่าโฮม ขึ้นทะเบียนแหล่งเรียนรู้การเลี้ยงสัตว์ ประเภทผสมผสานเมื่อวันที่ หนึ่ง พฤษภาคม พศ สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด เลขที่ตั้ง หกสิบห้า หมู่ ห้า ตำบลนาดี อำเภอนาดี จังหวัดปราจีนบุรี วันนี้รู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้มีโอกาสได้เข้ามาบอกเรื่องราวของฟาร์มเล็กๆ ซึ่งมีพื้นที่ในการทำมาหากินขนาด สอง ไร่ โดยการน้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง มาประยุกต์ใช้กับตนเอง ด้วยวิธีการเข้าอบรม ศึกษาดูงานจากสถานที่ต่างๆ ในด้านปศุสัตว์ แล้วนำมาประยุกต์ใช้ในฟาร์มซีซ่าโฮม เพื่อให้พออยู่ พอกิน ปลูกพืช เลี้ยงสัตว์ เลี้ยงไก่บ้าน เลี้ยงไก่งวง เลี้ยงไก่ดำ บริเวณหลังบ้าน ด้านการอาหารลดต้นทุนในการเลี้ยงไก่นะคะ ก็หาวัตถุดิบนะคะที่หาได้ง่ายๆในแหล่งชุมชน เช่นลำนะคะ แล้วก็หญ้าเนเปียหรือหยวกก็ได้ค่ะ นำมาเป็นส่วนผสมในการเลี้ยงไก่ โดยอัตราส่วนเราจะใช้อาหารข้นอยู่ที่ สาม โลนะคะ ลำอยู่ที่ สอง โล แล้วก็หญ้าที่สับละเอียดหรือหยวกกล้วยที่สับละเอียดอีก สอง โลนะคะ ผสมเพื่อใช้เลี้ยงไก่ รุ่นเป็นอาหารลดต้นทุนของเราค่ะ นอกจากครอบครัวเราจะมีอาชีพหลักจากการทำสวนและเลี้ยงสัตว์แล้ว เราก็ยังปรับแนวความคิด แก้ไขปัญหาด้านอาชีพเสริม ด้วยการนำผลผลิตจากฟาร์มมาแปรรูปทำเป็นไส้อั่วสมุนไพรไก่งวง ขนมจีบไก่งวง สเต็กไก่งวง และไส้กรอกไก่บ้าน ซึ่งสร้างรายได้ให้กับครอบครัวอย่างมากมาย ฐานนี้เป็นฐานสุดท้ายของห้องผลิตอาหารปลอดภัยนะคะ รวมถึงเครื่องไม้เครื่องมือที่ใช้ในเรื่องของการแปรรูปเพื่อรับรองมาตรฐาน อย.นะคะ ห้องเข้ามาห้องแรกก็จะเป็นห้องรับนะคะ คือเปลี่ยนเสื้อผ้านะคะ ก็เดี๋ยวเราจะมีขั้นตอนนะคะ เปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วก็ล้างมือเข้าไปที่ห้องผลิตค่ะ จากการนำผลผลิตในฟาร์มมาแปรรูป จำหน่ายนะคะ ก็จะมีขนมจีบไก่งวงนะคะ สเต็กไก่งวง ไส้กรอกไก่บ้าน ซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ของกลุ่มบ้านสวนซีซ่าโฮมซึ่งสร้างรายได้ให้กับศูนย์ศพกเครือข่ายด้านปศุสัตว์ค่ะ สุดท้ายก็ต้องขอขอบคุณหน่วยงานปศุสัตว์นะคะ ที่เข้ามาดูแลเรานะคะ มาให้องค์ความรู้ในเรื่องของการเลี้ยงไก่ปลอดโรคผู้บริโภคปลอดภัย และมาให้องค์ความรู้ในด้านการแปรรูปอย่างถูกต้องถูกวิธีนะคะ ต้องขอขอบคุณอย่างมากมายนะคะ จากใจ by ซีซ่าโฮมค่ะ ขอบคุณค่ะ